ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง Phenomenal Channel แล้วอยู่กับผมโอ๊ตท่าทรายนะครับผมอย่างที่เราเห็นนะครับวันนี้นะ เราก็จะมาเปิดแพ็ค โจกุนเด้นะทุกคนเราจะเอาซาลิบากับโจกุนเด้นะเฟเดริโกบาเบเด้เราไม่เอานะตัวนี้เราไม่เอาโอเค พี่โคนามิช่วยผมด้วยนะพี่ผมไม่เอานะบาเบเด้อะมันกระจอกนะทุกคนมันแพ้บาซ่าไปเท่าไหร่อะเนาะดูดิมันแพ้เอาง่ายๆมันแพ้ทั้งบาซ่ามันแพ้ทั้งอาร์เซนอลนะนะผมก็เลยไม่เอามันเลยนะทุกคนมันมาทำไมก็ไม่รู้นะในแพ็คเนี้ย ไม่รู้ติดมาได้ไงนะเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ Let's go เฮ้ย ไปเลย โอ้โหไม่ลั่นนะตัวแรกมันไม่ลั่น ไปก่อน ขอไม่เหมานะเราก็เติมมาก็บ้าอยู่นะเราก็เติมมา ก็แบบห้าพันทองก็พอได้อะแต่อาจจะได้สักตัวหนึ่งนะทุกคนแต่ถ้าได้สองก็คือโบนัส โบนัสเลยนะผมใช้คำนี้นะไป ครึ่งแพ็คอะ โอ้โหยังไม่มาเลยอะเนอะ ลั่นไปหน่อยแบบนี้แต่มีสิทธิ์นะแบบเนี้ยทีที่สามเขาว่าโชคดี จริงหรือเปล่า เอาไม่ดีไม่จริงอะ ซากาเลียโหซากาเลียนะผมได้แล้วซากาเลียเห็นเขาว่าดีนะตัวเนี้ย แบบคุ้มๆหน่อย เฮ้ยแต่กูไม่คุ้มเว้ยเฮียเปิดไปไปเกลือจัดเลย อะไรอ่ะไม่ออกเลยอ่ะเนาะ อีกทีนึงไป เครียดนะเนี่ยเฮ้ยเอา อะไรอ่ะเชสนี่มาไงเนี่ยไม่เอา ไอ้ชี้เอาไงเนี่ยอย่างเงี้ย เอาไงอะทุกคนเอาเอาทีละหนึ่งทีไปก่อนไว้กัน ผมมีเซนส์สัมผัสได้นะทีละหนึ่งทีแล้วก็ กดเก้าร้อยทีสุดท้ายอ่ะแม่งจะมาแบบสองตัวเลยนะผมมั่นใจกุนเด้ทั้งซาลิบาทั้งกุนเด้เลยอ่ะ รอดูเลยสูตรผมไม่ค่อยพลาดนะทุกคน ลั่นอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ แต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าพลาดแล้วที่กูเปิดมาขนาดเนี้ย ไอ้เหี้ยจะเหมาแล้วเนี่ย ปึ๊บ มาหน่อยที่ เฮียอย่าเพิ่งมาแล้วกันนะนะ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ขอที่สุดท้ายแบบแจมแจมอะ โยโลโยโล ทีสุดท้ายขอแจมแจม ขอแบบสีดำอ่ะเนาะ สีดำต้องเข้าสีดำต้องเข้าแบบนี้ เฮ้ย มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยดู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  สีดำมาแล้วทุกคนปึ๊บปึ๊บสีดำ ดำ โอ้ยไม่ดำอ่ะ โถ่เอ้ย แบบนี้ตลอดเลยอ่ะนะ อะไรอ่ะโจกุนเด้มาเนอะ ลั่นดิแบบเนี้ย ลั่นเลยดิเนอะแต่ก็โดนไปเยอะอ่ะแม่งไม่ค่อยแม่งแบบ ขัดขัดนะผมอยากได้อีกสัก สักหนึ่งทีป่ะทุกคน ผมอยากได้เนี่ย ซาลิบา ผมขออีกหนึ่งทีได้ป่ะ นะผมขออีกหนึ่งที ผมก็เติมในตลอดนะไม่เคยเติมนอกแล้วนะเดี๋ยวนี้ เออเนี่ย อีกสักหนึ่งทีแล้วกันเนาะ มาทุกคนผมไปล่านจักรวาลมาละ เราจะมาล่ามันต่อ ปึ๊บ ต้องมาแล้วแบบนี้ต้องมาแล้วเปิดไปอีกสามทีนะทุกคน ไล่ไปไล่ไปไล่มันเหนื่อย บาริออดมาเฉยเลย โอ้ไรหน้าไอ้หน้า โอ้หน่าหน้าหน้าเวน มาหลอกกู เขาลุ้นกันอยู่แม่งออกมาโอ้โหไอ้ อืมไอ้ไอ้หน้าไอ้ไอ้หน้า เฮ้บมาได้แล้ว นี่ไง ซาลิบาเสื้อแดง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 ขอร้องเสื้อแดงแดงเสื้อแดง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  เสื้อแดง อีเหี้ย มา ซาลิบา สุดยอด โอ้โห แม่งลั่นนี่เนาะแบบนี้ ลั่นไปหน่อย อุ้ยสำภารกิจสำเร็จ เกือบไม่คุ้มทุกคนเรายังเหลืออีกแปดตัวเกือบไม่คุ้มอ่ะพอดีอ่ะ เขาเรียกว่าได้แบบพอดีนะทุกคนคาบเส้นอ่ะ สุดยอดโคตรลั่น แบบนี้อ่ะเนอะ เอาโมซาร่าหน่อยดีกว่าไป เอาเลือดเอาชัย เนี่ยตัวแรกมันเมซาร่าแล้วเนี่ย อ่าไม่ใช่เรนาโตเวก้านะทุกคน รั่วนะตัวเนี้ย ไป หูเฮียโคตรคุ้มขอวิกตอร์อยู่เกเลสก็ได้นะ โอลิเซ่ เฮียไม่อยากได้เลยอยากได้เกียวเคเลสอ่ะนะ เกียวกิเลสล่างนี้บ้าด้วยอ่ะ เปดี้ก็ได้มากูจะไม่ว่าเลยถ้าเป็นเปดี้โมเมดซาร่าวิกตอร์ โอ้ยเฮีย ลิงลม แม่งเหมือนลิงลมเลยทุกคน ก็เดี๋ยวผมไปไปจัดทีมให้ดูนะเดี๋ยวนะ ไปจัดทีมก่อนเดี๋ยวเราค่อยปิดคลิป โอ้ยลั่นจัดอ่ะเนาะ บ้าขึ้นทุกวันแบบเนี้ย ก็เป็นไงทุกคนดูดิทีมเราอ่ะผมจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วโคตรลั่นน่ะเนอะ หูยลั่นๆเลยโคตรแน่นนะดูดิ ก็แผนเราแม่งก็สุดยอดอยู่แล้วอ่ะที่เหลือก็แบบ โอ้โหแม่งโคตรเข้าที่เข้าทางกันเนอะ ลั่นเลยอ่ะไม่รู้จะเอาตัวไหนลงอ่ะเนอะแม่งเต็มไปหมด กันลั่นไปหน่อยดิทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ สำหรับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ